ส่งท้ายวันนี้ด้วยลอดช่องสิงคโปร์เมืองตรังค่ะ มัดใจคนกินด้วยเส้นใสเหนียวหนึบหวานหอมชื่นใจนะคะ ยิ่งอากาศร้อนๆแม่ค้ายิ้มแฉ่งเพราะว่ายอดขายพุ่งกระฉูดค่ะ นี่เป็นลอดช่องสิงคโปร์ซาเล้งร้านแม่สีนวลช่วงนี้ขายดีเป็นเทน้ำเทท่าค่ะ ร้านนี้อยู่ใกล้กับสี่แยกไฟแดงวังตอถนนวิเศษกุลตำบลทับเที่ยงอำเภอเมืองตรัง นางศรีนวลไรตรงเจ้าของร้านบอกว่าขายลอดช่องมานานกว่า เจ็ด ปีแล้ว เส้นลอดช่องสิงคโปร์ทำเองนะคะ เป็นที่นิยมทั้งเด็กและผู้ใหญ่ ขายไม่แพงค่ะ แค่ราคาถุงละ สิบ บาทเท่านั้น ยิ่งช่วงนี้อากาศร้อนมากทำให้ยอดขายลอดช่องสิงคโปร์แต่ละวันเพิ่มขึ้นถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันค่ะ ทั้งหมดนี้คือจับตารอบทิศค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมนะคะ อีกสักครู่รับชมละครเรื่องหน้าต่างสีรุ้ง ช่วงนี้ดิฉันอศินีอมรโมลีพร้อมทีมงานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ